สวัสดีครับ RungT ไส้เดือนฟาร์มนะครับ ย้ายชั้นต้นไม้เก่านะครับ มาติดหน้าฟาร์มนะครับครั้งแรกก็จะรื้อไม้แผ่นออกมาก่อนนะครับ ไม้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นไม้เก่านะครับตัวนี้ วัดขนาดได้ครับ เราก็จะใช้ขาของชั้นวางตัวเก่านะครับ 4 ขาพอดีนะครับ วัดขนาดได้ก็จะตัดเลย
ขาเก่าตั้ง
ส่วนขาตั้งตัวเก่านะครับ เราก็จะไว้เป็นทำเป็นชั้นวางถาดเพาะต้นกล้าต่อนะครับได้ ตัวขาเราจะใช้เป็นเสาหน้าฟาร์มพอดีนะครับ มีอยู่2เสานะครับ จับระดับให้ดีแล้วก็ทำการเชื่อมทั้งสองขาเลยนะครับ เชื่อมทั้งข้างบนข้างล่างเลยนะครับ จะใช้เป็นตัวเหล็กที่เราตัดมาข้างละ2ท่อน เชื่อมเสร็จก็ทำการเจียเก็บเศษออกให้หมดนะครับ ตรงนี้ เพื่อป้องกันการไม่ได้ระดับของตัวแผ่นไม้พ่นด้วยสีสเปรย์นะครับ ให้สวยงามนะครับ เนื่องจากตัวแผ่นไม้ครับมีขนาดยาวเกินระยะห่างระหว่างเสาครับก็ตัดออกนิดหน่อยครับ ไม่เยอะครับ เมื่อตัดได้ขนาดแล้วก็ยกขึ้นชั้นได้เลย แผ่นไม้มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับวางขึ้นแล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ว่าได้ระดับหรือเปล่า พอดีครับถึงเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาด สวยงาม เรียบร้อยเลย ขอบคุณครับ